เอสเตอร์ยังฝากเทคนิคในการเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จชื่อว่า Trick T R I C K เอสเตอร์คนที่เขียนหนังสือชื่อเรื่อง How to Raise Successful People หรือวิธีการเลี้ยงลูกให้เป็นคนสำเร็จ ซึ่ง T อะค่ะมาจากคำว่า trust คือความไว้ใจ ความมั่นใจในลูกว่าลูกอะค่ะจะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้ R มาจากคำว่า respect คือความเคารพในความสามารถของลูก I มาจากคำว่า independence คือความเป็นอิสระ อิสระที่จะสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆ รวมถึงความยากลำบาก ความพ่ายแพ้ ความเบื่อหน่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงในชีวิตได้ C มาจากคำว่า collaboration คือการทำงานร่วมกัน การสนับสนุนให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งการสร้างวินัยด้วยตัวเองและตัวสุดท้าย K มาจากคำว่า kindness คือความเมตตาใจดีและก็การให้อภัย ก็ลองไปปรับใช้กับลูกดูนะคะ เพื่อให้ลูกเติบโตมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ